ครับสวัสดีครับศูนย์ไก่เยียดอยสะเก็ดนะครับ เอ่อนี่ลูกแม่ดำนะครับช้างหลานของไฟแช็กนะครับ ช้างหลานนะครับ หลานของไฟแช็กนะครับ ตอนนี้สวยมากนะครับ ลูกแม่ดำนะครับ
หูขาวหงอนใหญ่
เราพัฒนาเราพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นสายหูขาวมานะครับหงอนใหญ่นะครับ ดูครับหงอนนี่ลื่นเออหงอนนี่แบบ นุ่มมากนะครับ เหมือนไก่ป่าเลยนะครับ
นะครับ
หางนี่แบบ หางพัดนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้กำลังขึ้นมามัดใหม่นะครับ
เดี๋ยวมีเสียงขันเดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ
อ่า เดี๋ยวมีเสียงขันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปโหลด ให้ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ เหมือนไก่ป่านะครับ ตัวนี้เสียงนุ่มๆนะครับ
ให้ชมก่อนนะครับ
ไม่แข็ง
ตัวนี้ให้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีเปิดแบ่งเดี๋ยว
อืม
ลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ประมาณช่วง เมษาพฤษภานะครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับช้างเหลน
ครับผม